สวัสดีครับผมคนดูสาวกเกม RoV ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาโซโล่ใน rank Commander 1 3 ดาวกันนะครับ เกมจะแพ้หรือว่าชนะยังไงก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้านล่าง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับคนดูครับงั้นเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าครับผม มาครับคนดูตอนนี้ผมเล่นเป็นคีร่าป่าตัว main ตัวเดิมตัวหัวตัวของผมเหมือนเดิมนะแล้วฝั่งผมมีเป็นฟอเรนติโน offlane แล้วก็โตโร่ support แล้วก็วีล่ากลางแล้วก็เอลสุ carry ฝั่งเขาเป็นลิกเตอร์ roam แล้วก็ไฮโนกลางแล้วก็ยอน carry แล้วก็เอนโซป่าแล้วก็บีเจน offlane ผมว่าชิวๆนะฝั่งผม
คิดถึงกลิ่นอาย
แต่ว่าเลนกลางนี้เหมือนวีล่าเอ้ยฟอเรนโอ้โหฟอเรนเดิน first ว่ะ ดูโตโร่ดิ ดูโตโร่ดิ ไปแล้ววีล่าไปแล้ว ไปแล้วครึ่งหลอดได้ไหม
ป้อมเลน Dark ของเรา
ได้ไหมสวย
ไม่ต้องตกใจ
เฮ้ยเขามีงานเลี้ยงอะป่ะด้านล่างอะโอ้โหไปแล้ววีล่า ผมมานะ
คือคนที่พิเศษ
มาคลิปอยู่เอาคลิปอยู่เว้ย ขอคลิปเต็มๆหาง ผมช่วยอยู่นะงัดดิ งัดดิ งัดดิ งัดแบบนี้ก็โดนนี่ฮะเวลาสวย เขาเรียกว่านับวิ เฮ้ยมึงเอาอีกเหรอเพื่อน เพื่อนเอาอีกเหรอตัวลงจะตายนะ ย้อน สวย เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย flicker โอ้โห ลาก่อนเด้อเพื่อน อย่าลาก่อนเด้อ จีนเด้อเพื่อนขอฟาร์มก่อนฟอร์เรนเราโดน2 kill แล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
ยอนมันห้าวจัดเลยเว้ยยอนมันอะ
รวมตัว
มังกรเราได้นะ เอนโซมันอยู่บนอะ เฮ้ยเพื่อนเอายอมไหมเอายอมไหมโตโร่ รู้พิกัดนะรู้พิกัดนะ จนจันน้องจ๋า ไอ้จนจันน้องจ๋า อัจกู สวัสดีครับเพื่อน ไปก่อนดื้อ
เซฟีรา
แต่ว่าเอนโซอย่าให้มันเกิดนะมันจะไหลอ่ะมันจะไหลแบบว่าไหลไหลชิบหายเลยอ่ะคุณดู
อันไหนตัวจริงกันนะ
ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรอ่ะน้อง ขอโทษด้วยพอดีพี่ผิวเกิน
แกคิดจะไปไหน กำลังไปหานะ
มันอันติหนีไปแล้ววะ แต่ว่าก็ยังได้อยู่นะ อะจู อะจูอะจู เขาเรียกว่าแตกหนึ่ง อุ๊ยตกใจมืด
อันไหน
นึกว่าใครที่ไหน เพื่อนโตโลรู้พิกัด รู้พิกัดนะ ว่าต่อไปหน้าที่คืออะไร มาดิ
เจ้าซ่อนนะ
ไอ้ยนจ๋าน้องจ๋าไอ้ยนจ๋าน้องจ๋าไอ้ยนจ๋าน้องจ๋าอะตัวอุ้ยเฮ้ยเอวสูมึง มันก็สูงแม่นเกิน สูงตั้งแต่ไอ้นั้นน่ะ ยอนยังไม่ทันตายอ่ะ สูงตั้งแต่ยอนยังเลือดยังไม่ทันเพราะผมยังไม่ทันล้วงอ่ะ หรือว่า เราไปดักยอนอีกไหม เอาให้ขี้ไหลเอาให้ขี้หดเลยนะคุณดู
ศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่ง
น้องจ๋า อ่ะน้องจ๋า อ่ะน้องจ๋าจุกูอุ้ยเฮียไม่ตาย เฮ้ยมึงรอดได้ไงวะ
รวมตัว
ผมนึกว่าตายนะเมื่อกี้
แกคิดจะไปไหน
ไหวเหรอ ไหวเหรอเพื่อน ไหวเหรอ ไหวเหรอ คิดว่าจะไหวกับพี่เหรอน้อง
skill ultimate ยังไม่
เลกเตอร์เรารู้นะว่านายจะมาดักบัฟฟ้าเราอะ ขอโทษทีแต่ว่าเราไม่ค่อยเข้ากันเว้ย
เจ้าซ่อน
งัดดิ
ข้าหา
อะจูอุ้ยไม่อยู่มันไปไหนวะ มันไปไหนวะเลกเตอร์ไปไหนวะ
ป้อมเลนมังกร
พุ่มนี้อ่ะอยู่พุ่มหน้าเราดิ
เกิดอะไร
เรารู้นี่
คนที่มายุ่ง
งัดดิอุ้ยอ๋อมันอยู่นู่น
ร่างั้นเหรอ ข้าฆ่าทิ้งไปหมด
ผมเห็นอะไรวะ คนดูเห็นอะไรไหม ด้านล่างอ่ะ อยู่ตัวคนเดียวหัวกระทีมเรียบ ไม่รอดเนี่ยเพื่อน เอนโซมา อะจู เพื่อนนายทิ้งเหรอ
แก
ขอโทษด้วยพอดีเราหิวคิวอ่ะ ดูเอนโซดิดูเอนโซดิ ไหวไหมวะ เอ้ยเอ้ยไม่ไหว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  เอนโซมันเอนโซเริ่มโหดแล้ววะคุณดู โอ้โหฟอเรน ฟอเรนติเนียล เลล่าผมว่าตายเนี่ย
ข้าหา
จนจัดน้องจ๋าเอ้ยเฮ้ย flicker เลยอ่ะเพื่อน เกินไปเด้อ นายจะรีบ flicker ไปไหนอ่ะ เนี่ยยอนเราโดนแล้วอ่ะแต่ว่า เอ้ยไม่ใช่อะไรเอลสุเราโดนแล้วอ่ะ
คิดถึงกลิ่นอาย
ผมว่าผมไล่คิวเยอะอยู่นะทำไมมันอยู่ที่7คิววะ เหมือนกับอย่างนี่อ่ะ อย่าอยากเอายอมนะแต่ว่าตรงกลางก่อน
ฐานะ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
จู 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 flicker ไปไหนน้อง
รู้สึก
นายนี่เราไม่พ้นเลยเว้ย พอเราเอาจริง rank Commander มันก็ไม่ไหวกับเราเหมือนกันนี่หว่า
ถอย
แต่ว่าเหมือนเพื่อนขึ้นบนบ่อนเลยเว้ยเลนกลางเหลืออันเดียวอ่ะไม่มีเลนกลางไม่มีใครกันอ่ะ มาดิน้อง เขาเรียกว่าเจ็บแสบแป๊บแป๊บปุ๊บปุ๊บ แป๊บบัฟฟ้าดีกว่า
อันไหนตัวจริงกันนะ
ขอคลิปตัวนี้ดื้อๆ เหมือนว่าเลนบนเหมือนกันเล่นกันละนาวเลยนะอุ้ยลิเตอร์ไปเลยเอาคลิปกลางดีกว่า อุ้ยเราไม่เห็นวีล่ามันกำลังมาขอโทษเด้อเพื่อน ขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจเอาเลยนะ ว่าไงเลนบน
อย่าคิดจะไปไหน
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยฟอเรนฟอเรนฟอเรนดูพิกัดนะ มาดิอาจู ไปฟอเรนไปดิไปดิเอาดิ อาจูอุ้ยทำไรอะน้อง อะเต็งหนึ่ง เอาไปดิเอาไปจีน้องจริง วิ่งเก็บเกือกบ้างเด้อ
ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
นายวิ่งไม่เก็บเกือกเลยนะลิกเตอร์ เก็บรองเท้าบ้างวิ่งอ่ะหันมาเก็บรองเท้าสักนิดนึง นายวิ่งแบบว่าไม่คิดชีวิตเลยนะ นี่คลิปกลางอีกแล้วอ่ะนี่อุ้ยไม่มีใครมากันอุ้ยเอาวีล่ามาโอเคเหลือไว้ตัวหนึ่งแล้วกัน
ขอกอดหน่อย
โอ้โหวิลาโดนอีกนะ คือตอนนี้ผมใครจะเอาผมลงเลยวะ คือตอนนี้ผมเกิดแบบว่า ชิบหายไววอดอะ สวัสดีเตอร์ อาจู อาจู Legendary ใครมันจะเอาผมลงแล้วว่าตอนนี้ ใจเย็นวิล่าใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นรู้เลยว่าหิวคิวอะ แต่ว่ารู้สึกว่าไฮโน่มันเริ่มเจ็บว่ะ โอ้โหไปแล้วแม่งโดนฟิลเดอร์ซัน เพื่อนเพื่อนยอนอย่าเพิ่งเอาไหม อีมันแรงจังไงลิกเตอร์อะ มันแรงเกิน เย้ย ออฟแรก support คุ้มไหมวะเนี่ย เหมือนกลางเราจะโดนว่ะ เอ๊ะหวัดดีฮะเพื่อน ไม่เจอกันนานเลยเด้อ นายหายเข้าป่ายาวเลยดิ
ขอกอดหน่อย เจ้าซ่อนนะ
ผีน้อยผีน้อยผีน้อยมาเร็วเด้อผีน้อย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 ก็มาเร็วเด้อผีน้อยผีน้อยผีน้อยวิลาจะเห็นไหมจ๊ะ อ่ะพวกนี้โอ้ยเย้ย ถือว่านายซึกเซ็กดี การซึกเซ็กนี้ถือว่าพิวใช้ได้เลยนะเนี่ย
ไม่ต้อง
เห็นไหมเพื่อนเอามันเลยฟอเรนติเนียล
โจมตี Dark Slayer
กำลังไปหา
จูอะแต่งหนึ่ง คันถ้าผมเล่นแบบนี้มันใครมันจะไหววะ
เราถูกโจมตี
ใช่ไหมคุณดู
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คีร่าผมโหดเกินไปแล้ววะโหดทะลุแมปแล้ววะ เอากันถ้าได้สมุดเขียวนะ
ไม่ต้องตกใจ
ถอยเกอาคงไม่เอาคงเอาไม่อยู่หรอก
ขอกอดหน่อย
ถอย
ไม่ต้องตกใจ
รู้พิกัดนะ
นะ ข้า
การวิ่งแบบนี้การวิ่งหลายเดินแบบนี้ อะจูโอ้ย
กันนะ
โอ้ย ไม่ช่วยหน่อยเยอะ ผมทำอะไรวะเน็ตปิ้งอ่ะเมื่อกี้อ่ะทำไมมันวิ่งไปเองอ่ะ มันวิ่งไปเองได้ไงวะ ผมว่าผมจะวิ่งไปมังกรนะเมื่อกี้อ่ะ มันวิ่งไปได้ยังไงอ่ะ ไม่วิ่งไปได้ยังไงอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ระวัง Abyssal Dragon
สวยเวลาเอามาดิสวย ถึงไม่มีเราแต่ว่าเพื่อนเราอยู่เว้ย ว่าทำไมมันวิ่งไปเองเน็ตมันแดงๆนี่หว่า
รวมตัว
ไม่งั้นผมไม่ตายนะ
อย่าวิ่งหนีข้า
Your team has destroyed a tower.
ขอกอดหน่อย
ฟอร์เรนได้ไหม สวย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  มังกรมังกรเพื่อนไมเฟน
กำลังไป
เฮียไมเฟนบวกอีกแล้วว่าไมเฟน พี่หมาแล้วจ้ะน้องจ๋า พี่หมาจูเอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ยไอ้มันโดนอะไรวะโคตรแรงเลยอ่ะ ตายได้ไงอ่ะ ตายได้ไงอ่ะ 3,000 3,000มันลิกเตอร์กับยอนโคตรแรงเลยวะ มันแรงได้ไงคนดูมันแรงได้ไงครับไอ้ลิกเตอร์กับยอนอ่ะมันแรงได้ไงครับ โอ้โหเอนโซโอ้โหเอนโซแม่งไหลอ่ะ เฮียเอนโซไหลน้ำรั่วแล้วตอนนี้อ่ะ ทำไมลิกเตอร์มันแรงจังคุณดู โอ้โห โดนได้ยังไงวะ
เราเกิดมาเพื่อเจ้าซ่อน
จะแพ้อ่ะ
ข้าหา
ผมว่ามังกรเราไม่ได้นะเผลอๆมันมาเผลอๆมันมามังกรนะ มันหายว่ะมันไม่เอามังกรแน่เลย
อันไหนตัวจริงกันนะ
เราเห็น ลิกเตอร์กับจอห์น
เป็นของ
มาดิ มึงโดนกูแน่
กำลัง
อะจู
นะ
อะตุงเขาเรียกว่าแตกหนึ่งฮะ
ขอกอดหน่อย
มังกรดีกว่าเว้ยเอาไปเลยเอ้ยเอา dark ดีกว่าเว้ย พูดผิดนิดหน่อย สวยเพื่อน ไม่เป็นไรถือว่าแลกกัน เอ็นสู้จันน้องจ้าอุ้ยอาจน อาจู เขาเรียกว่าแตกหนึ่งฮะ ไอ้ชูไอ้ชูทำอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย ที่ไหน มันเลงจังคุณดูเอ็นซูมันเลงจังวะ โอ้ยมันเลงจังอ่ะทำไมมันเลงจังอ่ะ โอ้โหแม่งรวยจัดเลยนี่หว่า มันรวยจัดเลยนี่หว่า เราไม่ไหวได้ไงวะ ซื้อแข่งก็ยังไม่ได้ขายรองเท้าเงินไม่พอ สวยโตโล เวลาอย่าใจเย็นๆลิกเตอร์กัดชิบหายหมดเลยเดียวอ่ะ ก็เกิดเว้ยเพื่อน ก็เกิดก็เกิดก็เกิดใจเย็นไว้เพื่อน ใจเย็นเราต้องใจเย็นไว้ ก็สเลเยอร์เกิด เหมือนเห็นคนหลุดเดี่ยวโรนัลโดอยู่นะ อะจู สวยเพื่อน เขาเรียกว่าหลุดเดี่ยวโรนัลโดช่วยบ่ได้ดื้อฟลอเรนติเนียสวย ทีมเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยได้อีกตัวไหม ได้อีกตัวไหมเพื่อน ทำไรอะน้อง น้องอ่ะน้องจับเป็นอุ้ย อุ้ย เยอะเกือบตาย ถอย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 ก่อนถอยก่อน มันแรงจัดเลยเว้ยคนโด จะตายนะผมว่า
อันไหนตัวจริง
มันจะตายเหรอผมมานะ อุ้ยเห็นอะไรอยู่ในพุ่มอ่ะอุ้ยเรามาเลยนะผีน้อยมาล่าแล้วดื้อ อะทู อะทู เฮ้ย มันไม่ตายได้ยังไงอ่ะตอนแรกอ่ะ ทำไมมันอึดจังวะ ทำไมมันอึดจังอ่ะคุณดู เอ้ย มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ ทำไมมันอึดจังอ่ะ ตอนแรกผมว่าคิดว่าจะได้เลยนะ แค่จะเอาเกาะเกิดมา ตายแล้วมึงยอน อะจริงตรงดงไดอะจริงจริงตรงดงได โดนฟารินลำไปดิมึง ไอลิกเตอร์ไม่เฝ้า carry มึงเลย carry มึงโดนแล้วอะ วีล่ากูน่าจะโดนเหมือนกัน ไปแล้ววีล่า อะซิงอุ้ยอุ้ยรอดสวย พี่น้อยมาแล้วจ้าพี่น้อยพร้อมล่าเด้ออะพี่น้อยอะพี่น้อยอะจู เขาเรียกว่ากดเข่งหนึ่งทีเขาเรียกว่าสับเกิดอะจู อะจูจูจูอะจูไปดื้อน้อง เขาเรียกว่าล่อ skill
ไม่ต้องตกใจ
เขาเรียกว่าผีน้อยมาล่าต่อ อ่ะพี่น้อยนั้นจังพี่น้อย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  ตุ๊ตุ๊ตุ๊ อะจุ๊บ ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะเราอ่ะ ทำไรอ่ะ ฮะ เขาเรียกว่าเจ็บจังแบบนี้ เขาเรียกว่าการหลบ Dark Slayer ไม่ได้หรอกไอยอน ตีตั้งนาน มาฟิลเตอร์ทันไม่ได้หรอกฟิลเตอร์ซันนาย
Skill ultimate
เราต้องเอา แข่งยังไม่ได้หรอแต่ว่าเรามีเกิด
คิดถึงกลิ่น
ปฏิเอนโซเพื่อนเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะนายเพิ่งเกิดละสิ แต่ว่าเรามาพร้อมล่านะ
แกคิดจะไปไหน
เราพร้อมล่านะเราบอกแค่นี้เราพร้อมล่านะเพื่อน แต่ว่าเราขอป้อมนายก่อนนะ
อันหนึ่งตัวจริงกัน
ลีดิ ลีดิ ไม่มีลีเหรอโทษทีเด้อ เขาเรียกว่าทักทายแบบโรนัลโด เกือบแตกดื้อน้อง เกือบแตกดื้อน้อง ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะเอ็งโจเอ็งโจ อีเตอร์น่ากลัวจังเลยเอายอนดีกว่าเว้ยอุ้ย เขาเรียกว่าสับหลอกแบบรวมด้วยสับแข็งทีนึงเอาก็แข็ง เขาเรียกว่าตีป้อมต่อนะ อุ้ยอยากแพ้จังเลยอ่ะ พอเล่นคีล่าแล้วมันคึกว่ะ เขาเรียกว่าคึกขนอง คีล่าผมก็โหดเหมือนเดิมดื้อ หากคนดูชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้านล่างเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับคนดูครับอย่าลืมกดติดตามด้านล่างกันนะครับโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย